อ๋อ หมดแล้วลูก แล้ว สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ สวัสดีวันหยุดสุดสัปดาห์นะจ๊ะ วันนี้พวกเรามีเมนูอะไร <laughs> แพทก็มีเมนูก้อย ก้อยปลาทูน่าสดนะจ๊ะ สดๆ เลย ก้อยปลาทูน่า เหตุผลที่จะกินเพราะอะไรรู้ไหม เห็นเขากินก้อยเนื้อ อะไรนะ จุเนื้อ จุตับ จุอะไรสารพัดจุในที่เขาดูใน YouTube กัน เพื่อนๆ เขากินโชว์กัน ไอเราก็อยากกิน เราก็จะหาเนื้อกิน มันก็ที่นี่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะกินสดได้ไหม อะไรได้ไหม อะไรเงี้ย จัดเป็นก้อยปลาทูน่าดีกว่า แซ่บเวอร์ มา เพื่อนๆ อย่าให้เสียเวลานะจ๊ะ มา มาแซ่บๆ กับวันหยุดสุดสัปดาห์ของแพท พูดผิดพูดถูกลิ้นพันกันไม่พอ จะให้พูดดีพูดลื่นเนาะ เอาสักแก้วก่อนเด้อ แล้วมันจะลื่น เบียร์เย็นๆ กับบรรยากาศจากุซซี่ เดี๋ยวกินอิ่มแล้วก็ลงไปแช่จากุซซี่ ให้สบายใจเฉิบ ในวันหยุด มา ไม่ค่อยอยากเท่าไหร่เลย มือสั่น เห็นเหล้าเห็นเบียร์แล้วมือสั่น โอ้ยหนอ เอากิน ดื่ม เพื่อนๆ ชนแก้ว มา เดี๋ยวนี้แหละ มันค่อยลื่นคอหน่อย มันค่อยพูด อากาศดี บรรยากาศดีมาก เสียดายนั่งกินคนเดียวไม่มีเพื่อนกิน พริก พริกเป็นเม็ดๆ นะ พริกที่ใส่นี่มันไม่เผ็ด อันนี้ผัก ผักเปรี้ยวๆ ผักเวียดนาม อือหือ อร่อย มาแซ่บๆ ด้วยกันเพื่อนๆ มาแซ่บๆ กับแพท วันหยุด ที่ไม่ได้ไปทำงาน วันหยุดแพทไม่ได้ไปทำงาน แพทก็จะอยู่บ้านอย่างเงี้ย อยู่บ้าน ทำคลิปคุยกับเพื่อนๆ ใน YouTube มะระ นัวมาก ขนาดนี้ชูรสไม่ได้ใส่นะ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลามะนาว ข้าวคั่ว จบ ไม่มีชูรส ฮะ ผักจากสวนหลังบ้าน ไม่ได้เปิดอ่าง ถ้าเปิดแล้วน้ำมันจะวน นั่งแล้ว นั่งแล้วไปลุกไปเปิดไม่ได้อะ เปิดอ่างจากุซซี่ให้เพื่อนๆดู ไป จัดการไปเปิดมาเรียบร้อย ฟังเสียงน้ำ เผ็ดเหมือนกันนะพริกนี่ กินเสร็จปุ๊บโดดลงเลย วันหยุดแพทก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ชิลๆ ลูลูมาแล้ว ลูลูมาแล้ว เอามีอะไรให้ลูลูกิน มาแล้ว มาแล้ว นะ หาทางมาจนได้ ไม่ธรรมดานะลูลูเนี่ย นะ ลูลูไม่เอา มันจะตกน้ำ เคยได้กินด้วย ใส่พริกมากินไง ป้อนนางหน่อย แต่มันมีพริก ลองเอาพริกออก ไม่ออกไม่ได้ เผ็ด ปากเพชรก็เผ็ด กินได้ไหมอ่ะ ลูลูอ่ะ กินได้ไหมอ่ะ ลูลู ลูลู เนี่ย กินได้ไหม กินได้ไหมอ่ะ เผ็ดอ่ะ กินครั้งเดียวเผ็ดจะวิ่งหนีโกรธโมโหใส่อีกเหมือนคราวที่แล้ว โมโหใส่ธนา เอาพริกให้กินวิ่งหนีเลย โมโหเปล่า กินได้ กินได้เหรอลูก กินได้เดี๋ยวแม่ป้อน มันเผ็ด แม่ต้องเอาพริกออกก่อน ฮะ เอาหมูเผ็ด ลืมแบ่งไว้ให้นาง ขออนุญาต ดูดไม้ดูดมือ ไม่สุภาพ เอาไปล้างน้ำก่อนได้ไหมลูก ล้างปากกูเนี่ย ใครว่าก็ว่าเด้อไม่สุภาพ คลิปนี้เลื่อนไปตัดออก ใครดูไม่ได้รีบเลื่อนไปดูช่องอื่น <laughs> ไม่ใช่ เลื่อนไปดูช่องอื่นขอโทษ พูดผิด เลื่อนไปตัดภาพนี้ทิ้ง โอเคไหมลูกๆกินน้ำก่อน ชื่นใจ เดี๋ยวมีดราม่ากับแมว จะปีนเข้าพาข้าวกูละ เอากินให้สวย กินให้สวย กินไง กินให้สวย <laughs> บอยกินให้สวย กินไม่เป็นเหรอลูก แกขี้แตกไหมอ่ะ กินเผ็ดขี้แตกไหม ถามมาสิ ลูกๆกินเผ็ดขี้แตกก็เปล่า แม่มันกินเผ็ดขี้แตก มากินต่อเพื่อนๆ นะ มีน้ำล้าง รู้อ่ะ บ้านเนี้ย เอาก่อน นิสัยไม่ดี ไม่ใช่แมวนะ เจ้าของมันเนี่ย มันจะแย่งมัน ล้างก่อนดิ มันเผ็ด โอ้ยหนอ มันจะกินคาปากกูเลยไง แย่งเอาขนาดนั้น ก็มันเผ็ด มันเผ็ด รอก่อนก็ลืมแบ่งไว้ให้ ทำเลยก็มัวแต่คุยโทรศัพท์ กับเพื่อนที่ทำงานเพลิน เลยลืมเอาแบ่งแซลมอนไว้ให้แมว จริงไม่ต้องขยำพริกหมด เออ ทูน่า พูดเถอะ มันเผ็ดในถ้วยนั่นน่ะ กดปูนไหม คลิปเนี่ยโดนด่ากระจาย <laughs> เป็นมารยาทในโต๊ะอาหารมาก เป็นมารยาทที่ดี ลูลูเป็นมารยาทดีไหม ลูลูก็มารยาทดี เจ้าของมันก็มารยาทดี อย่าถือสา สไตล์แพทก็เป็นอย่างนี้แหละ โอ้ แล้วหือ ข้าวเนี่ย ในนั้นน่ะมันเผ็ดไม่ได้เข้าใจไหม เอาน้ำมาล้าง ไม่ได้อย่างเงี้ยนะจะปีนเข้ามาละมันเผ็ด พูดอะ พูดแต่ไม่ฟัง ปีนขึ้นมา เนี่ยเดี๋ยวพาข้าวกูกระจาย มันเผ็ดโอ้เห็นไหมมันฟังให้นะ แย่งเอาจากมือและจากปากเลยนะ นี่มันนางนี่มันตัวร้ายเนี่ยตัวร้ายตัวร้ายตัวดีตัวแต่เอาแต่ใจตัวเอง ใครมาก็ไม่สนใจเพื่อนฝูงมาไม่สนใจจะกินนี่เดินวนโต๊ะ เขาไล่หนีไปกัดเขาอีก นางนี่ตัวร้ายตัวดีนี่เอาแต่ใจตัวเองนะเนี่ยเป็นผู้หญิงจะเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงเอาแต่ใจตัวเองนิสัยไม่ดี รอก็ไม่ได้ เผ็ดไหมล่ะเลียปากเอาเผ็ดเผ็ดไหม ไม่เชื่อ ก็ไม่รอ อันนี้เอาออกให้พี่จะ ลืมเอาไปก็ลืมไปไง ลืมคิดถึงลูกตัวเอง กินแต่ใส่ปากตัวเอง ไม่คิดถึงลูก ลูกเต้าเด้าดาก แยกจากปากกูน่ะ ยังไม่เผลอ เดี๋ยวมันเผ็ด มันเผ็ดแล้วมัน ถามว่ากินแล้วท้องเสียแล้วใครรับผิดชอบ พ่อเธอก็จะมาด่าฉัน ชิ้นมันใหญ่ไป โถ <laughs> พ่อไม่ <laughs> พ่อลูกสาวลูกรัก พ่อตามใจ พ่อตามใจ พ่อตามใจนิสัยไม่ดี มันดัดนิสัยใหม่ พ่อเขาเลี้ยงตามใจ เราเลยเอาแต่ใจตัวเองไง กินก็ได้ให้ได้อย่างใจ ถ้าเอาก็ ขี้แตกมากพอยังอ่ะพอยัง พอยังลูก ท้องเสียมาไม่รับผิดชอบพอแล้ว เดี๋ยวพ่อเธอจะมาด่าฉัน เดี๋ยวลูกสาวก็เป็นอะไรมาแล้วตายเลยฉันน่ะตายแล้วฉันน่ะ ไม่เหลืออะไรละ พาหาหมอแพงนะ ตั้งแต่เราเป็นอะไรไปหาหมอไม่ใช่ถูกๆ ค่าหาหมอมาเอาแพงกว่าคนอีก เป็นอะไรก็ต้องพาไปหาหมอ กินก็ต้องระวัง เพราะว่า แล้วก็ แย่งกินหมด แย่งคาปาก ถ้ามันไม่เผ็ดเนี่ย ถ้าไม่ได้ใส่พริกนี่กินคาปากเลยนะเนี่ย ฮะ เนี่ย กินแล้วก็นั่งเลียปากแมบๆ มันก็ไม่เผ็ดมาก กินได้ แล้วลูกๆ ไอ้คำหนึ่งก็พอแล้วนะลูกนะ แม่มันก็ตามใจ พ่อมันก็ตามใจ นี่เลยนิสัยเสีย เป็นแมวนิสัยเสีย ใครมาบ้านไม่ได้นะ เก้าอี้ที่เขานอนประจำเนี่ย จะนั่งทับเก้าอี้เขาเนี่ย ถ้าเขาจะนอนเนี่ยเขาก็โดดใส่ เอนตัวลงนอนเลยนะ แทรกนอนเลย เก้าอี้เขา ธนาโดนมาแล้ว ธนานั่งอยู่ครึ่งตูด แมวนั่งอยู่ครึ่ง แมวนอนข้างหลัง ธนานั่งครึ่งตูด เก้าอี้ที่เขานอนไง แล้วธนาไปนั่ง เขาไม่ยอมนะ ของเขา เนี่ย แมวเจ้าบ้าน ทุกคลิปเลยต้องบอกว่าแมวเจ้าบ้าน แล้วแมวเจ้าบ้านจริงนะ ต้องยอมมัน ไหม เป็นลูกสาวแล้วเป็นเด็กดี เป็นน่ารัก เข้าใจไหม เป็นแมวที่น่ารัก อย่าตบแม่นะลูกนะ นะ โมโหมันตบเอาแล้วเนี่ย โมโหมันตบ ไม่เคยตบแพทด้วย ตบแพท โมโห โมโหใส่ ตบเลย <laughs> ไม่โกรธหรอก แพทก็ไม่โกรธเขาหรอก รู้ว่าเขาเป็นไอ้นี่ อร่อยครับ รู้แรงกินครับ แล้วรู้แล้ว จำไหม อร่อยแล้ว เอามาละไหม มาละ ดมมัน ดม ฮะ เอาอีกเหรอ แม่เอาให้มา มันยุ่งกับหนูอะ แม่ต้องดูดออกก่อน มันเผ็ด แต่มันก็ไม่ได้เผ็ดมากหรอก พริกอะ พริกฝรั่ง ใส่ให้เป็นสีสันเฉยๆ ไม่ทันใจ มึงจะพูดอะไรนักหนา ดูดอะไรมากหมา กูจะกินเผ็ด กูก็จะกิน เฮ้ย รู้ว่าแมวมันเรียนรู้แล้ว แมวมันบอกว่าเผ็ดกูก็กินได้ อย่างนี้กูเรียนรู้เลย เมื่อก่อนกินไม่ได้ อย่างนี้กินได้ ฝึก ฝึก ลูลู หนูฝึกกินเผ็ดใช่ไหม ลูลู ฝึกกินเผ็ดเหรอ เออ มันฝึกกินเผ็ด เอา คำหนึ่ง คำหนึ่งไปละ มันเผ็ด นิสัย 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 อร่อยไหมแซ่บบอกแซ่บบอกลูก ไอ้ลูกสาวแซ่บบอก โอ้ยลูกสาวน้อยเอ้ยลูกสาวน้อย พอแล้วลูกพอแล้วไป ไปนอนไป พอแล้ว คุณแม่ก็จะจบวิดีโอแล้วหนูก็ไปนอนไป เนี่ยเลี้ยงลูกสาวอะอย่าให้มันเป็นงี้นะเอาแต่ใจตัวเองเนี้ยนะฉันต้องฝึก ตั้งแต่เล็กแต่น้อยโตมาแล้วนี่ดัดยากแล้วแก่แล้วนี่ดัดยาก ให้มันเอาแต่ใจตัวเองงี้นะแมว เลี้ยงต้องฝึกมาแต่เด็กๆ ไม่เอาแต่ใจตัวเองนะเนี่ย ใช่ไหม คลิปนี้ขอโทษเด้อใครที่ไม่ชอบ หมาชอบแมวให้กินกับ ขอโทษจริงๆ ส่วนตัวแพทเป็นคนรักหมารักแมวรักเลี้ยงอย่างเงี้ยคือเลี้ยงมาแบบนี้ก็ ให้กินด้วยกันได้ไง เนี่ยไม่เป็นไร ยอมตายยอมตายเพื่อแมวเพื่อหมาไม่เป็นไร ติดเชื้อแบคทีเรียตายให้มันตายไป อันนี้มันมะเขือ ดูไม่กินเลย แต่ มันกินนะฮะ มะเขือลูก มันไม่ใช่มะเขือนี่แลนเด็ดลูก ไม่ใช่ปลาลูกกินไม่ได้ อันหนูว่าไปดมนั่นแหละมันเผ็ด ปวดหัวแล้วไปแล้ว ขาก็เป็นตะคริว bye bye กล้องก่อน bye bye ลูลู bye bye แฟนเพจ bye bye see you next video สิลูลูบอก see you next video bye bye ก่อนไม่งั้นมันนางวุ่นวายอย่างนี้แหละไปละ ไปเจอคลิปไหนคลิปใหม่นะจ๊ะเพื่อนๆคลิปนี้ลาไปก่อนลาไปเดี๋ยวแพทจะกินอิ่มแล้วแพทจะเอาลูลูจับโยนลงอ่างไปเลยนะลูลูอาบน้ำซะหน่อยโอ้โหขาแม่เป็นตะคริวลูก โอ้โหนั่งนานขาเป็นตะคริว เพื่อนๆแก่แล้ว โอ้ยอะไรก็ไม่ดีเนาะแก่แล้วเนี่ยนะลูลูนะ ไปแล้วจ้ะเดี๋ยวแพทจะลงอ่าง ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้ลาไปกับลูลูเจ้าตัวซนเอาแต่ใจตัวเองเป็นแมวที่เอาแต่ใจตัวเอง นะ นิสัยไม่ดี โอ้ปวดขาเพื่อนๆไป อ๋อ จะโดดลงไปมะ โดดไปอาบน้ำไป ไม่ได้อาบน้ำมากี่ปีแล้ว อะเดี๋ยวแก้ว